กินอะไรยัง กินแล้วค่ะ กินส้มตำกินน้ำตก กินก๋วยเตี๋ยว เนียนจริง คืนนี้พี่ไปรอในกลุ่มนะ ดีมาก รอในกลุ่มเลยค่ะ ไปรอไอในกลุ่มเลย หมดแล้ว หิวน้ำอ่ะ คืนนี้ในกลุ่มนะคะ ตอน 5 ทุ่มนะ ไอขึ้นไลฟ์ในกลุ่มนะคะ ID Line นะ @jims นะคะ มีแอดข้างหน้าใส่ตัวแอดข้างหน้าด้วยนะ แมว